สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ก็มีทีมงานจังก้าวมานะครับผมเนาะ มาติดไฟตัวไหนเอ่ยน้องบอกว่ามาติดไฟ เราไปดูกันครับผม ติดไฟตัวไหน นะ
มือกับมือ
แต่ได้นะ ติดไว้ก่อนหรือว่าต้องลองเลย
ยังครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองครับ
<laughs> ก็นี้ติดไว้ก่อนนะ
เพราะว่ายังไม่เสร็จครับ
งานไฟนะครับงานไฟ ไฟตู้
โอ้ไอวายุติดยังป่วย นี่
อ๋อติดสายไฟ
มันปิดไม่สนิทอ๋อ เออ
<laughs> อ๋อตัวนี้คือระบบเวลาเปิดตู้ไฟจะติด
ใช่ครับ
เวลาปิดก็คือมันจะมีเขี้ยวไปเข้าไปล็อกใช่ไหม
ครับ เวลาปิดปุ๊บไฟก็จะดับ
ไปปิด
เวลาเปิดไฟก็จะติด
อัตโนมัติ
อ่ะ ไขควงตัวยาว
นี่เลยวะ
โอเค เรียบร้อย ไปย้ายไปข้างล่างเสร็จแล้ว
นี่เสร็จทุกอันแล้ว
อันนี้เสร็จแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้ก็มาใหม่
พรุ่งนี้ก็เหลือเอาพวกสวิตช์ปลั๊ก แล้วก็ตัวแปลงไฟ 220มาใส่แล้วก็เทสระบบ
อ๋อ อันนี้คือติดหมดทุกตู้แล้ว
ครับเหลือชั้นล่าง
มาติดตอนไหนกัน
เมื่อมาวันแรกไงครับ
อ๋อเออใช่ใช่มาวันแรกครั้งนึงแล้วเออพี่ลืมไป
เพราะว่าวันนั้น มาดูหน้างานแล้วก็ทำได้นิดๆหน่อย
ทำได้นิดหน่อยโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ปิดประตูเอง
ครับ
โอเคนะครับปิดประตูเรียบร้อย นี่ ติดล็อกนะครับเวลาเปิดก็ไฟจะติด อย่างที่น้องช่างบอกนะเวลา ปิดตู้ ประตูตู้มันก็จะดับ ติดด้านล่างหรือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ด้านล่างนะครับพวกในตู้ครับแล้วก็
อ๋อ ตอนบนเสร็จเรียบร้อย
ครับ ยิ่งสวยเวลาเปิดปิดทางสวิตช์ก็สว่าง ก็ลดแสง ในงานบิ้ว
นี่นะครับติดไฟในตู้
พอดีเลย พอดี 69 69.8 69.8 9.8 69.8ใกล้เคียง
นี่บาร์นะครับแล้วก็ใส่ไฟนะครับตามยาวบาร์นะครับตามจอง เวลาเปิดน้องว่าจะสวยมากเลย เวลาเซตถึงเปิดไฟนะครับจะสวยงาม
69.8 สองอันเลย แล้วก็ 69.9 อีกหนึ่ง แล้วก็ 69 อีก 1.9 เมตร
โอเคครับให้น้องทำงานไปนะครับผมเนาะ
25
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เปิดสวยงามขนาดไหนก็จะอัปเดตให้ดูนะครับผมเนาะ หาริมปอจิตะ สงสัยน่าจะต่อครับ อีกแล้วน้ำอีกแล้วอีกแล้วนั่นกันหมดเลย นอนเล่นเนี่ย นะแล้วอย่าดื้อดื้อผมเดินตีพูดกี่ครั้งแล้ว ใช่ไหม เห็นไหมถ้าไม่ดื้อน่ารัก เนี่ยเห็นไหมปูนเนี่ยครับ FC เห็นไหมรอยกัดนี่ไก่กัดอีกแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวโอ้มันแน่นอนจริงๆ <laughs> นี่ขนาดขยับสุดแล้วนะ แรงเยอะครับผมยัง เอากรงมาถู ลากกรงมาติดจนได้ อย่าไปกัดกระสอบอาหารนะโดนนะ เอาไว้กินนะอย่านะอย่านะ ดีๆนะ <laughs> อยู่นี่แหละแดดร่มๆเย็นๆนั่น ปล่อยไป2 รอบแล้ววันนี้รู้เรื่องนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมนะกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับปานางปาวันและครับบาตูนนะครับ ทีมโรงพยาบาลเชิญมาคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม